คนไปรอต้อนรับกันเพียบเลย
ค่ะ
นะนายกอุ๊งอิ๊งคือนี่ฮะคนที่ใส่เสื้อคลุมนะสีเทาๆเนี่ย ก็ไปมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่วัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกนะครับ เข้าไปด้านในพระอุโบสถก็ไปกราบนมัสการ ท่านเจ้าอาวาสด้วยหลังจากนั้นก็ออกมาพบปะกับพี่น้องประชาชน ก็อย่างที่เราเห็นเลยนะฮะ คือบรรยากาศเนี่ยคนเอาดอกกุหลาบมามอบให้มีคนมาขอถ่ายรูปสวมกอดก่อนที่จะไปต่อที่โรงครัวครับเป็นจุดประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย
ค่ะ
ท่านนายกก็ไปร่วมทำข้าวกล่องนะ
อืม
เห็นบอกว่าเป็นเมนูหมูไก่ผัดพริกแกงแล้วก็มีกุนเชียงทอดด้วยนะครับนายกเนี่ยตักเองกับมือเลยแล้วนายกบอกเลยนะตักให้เยอะๆเขาจะได้กินอิ่มๆนะกินได้เกิน1มื้อไปเลยกล่องเดียวอะไรแบบนี้นะฮะระหว่างนั้นก็มีพี่น้องประชาชนคอยตะโกนให้กำลังใจคุณอุ๊งอิ๊งนะครับบอกว่าชาวสุโขทัยรักนายกก่อนที่จะเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำของแม่น้ำยมที่ประตูระบายน้ำแม่น้ำยมนะครับบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลก ก็ มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังทองตำบลวังใหญ่มอบถุงยังชีพให้กับทุกคนนะครับ ก่อนที่ช่วงบ่ายครับนายกจะไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่และมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมือง แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำตรงริมตลิ่งที่มันทรุดตัวตรงตำบลปากแควด้วย ภารกิจวันนี้ ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องการเมืองเลยนะแต่
ค่ะ
เอาอันนี้มาฝากกันแล้วกันเวลานายกลงพื้นที่คนมักจะจดจ้องไปที่ป้ายทะเบียนรถ
อา <chuckles> ค่ะ
แล้ววันนี้30 สิงหาคมแล้วด้วยคุณจ้อย
ใช่
วันนี้นายกอุ๊งอิ๊งครับนั่งรถตู้ Mercedes-Benz ป้ายทะเบียน
นี่ เออ
1111 เลข1 4 ตัว
ค่ะ
นะเอามาฝากกัน ไม่รู้ว่าจะนำโชคให้ใครหรือไม่
เออ เออจะเลขเบิ้ลไหม อ่ะเดี๋ยวก็รอติดตามกันในมุมของด้านการเมืองด้วยนะคะนักข่าวอยากรู้ที่สุดประเด็นก็คือเรื่องการตั้งครม.นี่แหละนะหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องของน้ำท่วมคุณผู้ชมสุโขทัยเนี่ยจะพาไปอีกหนึ่งจุดที่อำเภอศรีสำโรงอันเนี้ยคือทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งไม่ได้มีกำหนดการจะไปที่อำเภอศรีสำโรงนะแต่ว่าทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ยังคงเกาะติดจุดนี้เองเนี่ยค่ะมีบ้านเรือนกว่า90หลังเลยที่เขาเดือดร้อนหนักมากเนื่องจากว่าอยู่ติดกับริมแม่น้ำยมเลยนะคะแล้วระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงถึง1เมตรเลยเพราะฉะนั้นหลายบ้านเรือนยังคงรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ใช่ครับ
ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ค่ะลงพื้นที่ไปที่หมู่ 4 ตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงนะคะที่สุโขทัยอย่างที่บอกค่ะว่าบ้านถึง90หลังเลยแหละที่ถูกน้ำท่วมทำให้บางบ้านน่ะเขาไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้นะคะต้องอาศัยอยู่บนถนนเอาเต็นท์มากางมานอนกันนะคะ ทีมข่าวก็เลยได้มอบถุงยังชีพวันสร้างสุขให้กับชาวบ้านเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังได้ไปพูดคุยกับคุณยายวัย 84 ปี บ้านแกอยู่ในจุดลุ่มต่ำที่มีน้ำไหลผ่านแรงแล้วก็ระดับน้ำสูงล้อมบ้านเอาไว้หมดเลยอะค่ะเนี่ยหลังนี้นะ ก็เลยทำให้ต้องยกเตียงออกมานอนหน้าบ้านแทน คุณยายกับลูกสาวบอกนะคะว่าปีนี้น้ำมันมาเยอะมากใช้ชีวิตลำบากปกติเนี่ยน้ำท่วมประมาณ 3-4 วันน้ำก็ลดแล้วอะแต่ปีนี้น้ำยังไม่ลดเลย
ครับ
แล้วเมื่อเช้าน้ำก็หนุนสูงขึ้นอีกทำให้การลดระดับของน้ำเนี่ยมันเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะคุณยายยังได้ขอบคุณทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ด้วยที่นำถุงยังชีพมามอบให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ปีนี้มาเยอะกว่าทุกปี ปีที่แล้วก็ว่าเยอะยังไม่เยอะถึงขนาดนี้ มันก็ลำบากอยู่ที่ว่าเราจะเข้าห้องน้ำแล้วยายแกก็ต้องใส่แพมเพิร์สไง ถ้าเราเข็นไปหลังบ้านมันก็ไปลำบาก
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็อยู่กันอย่างยากลำบากเนาะคือทั้งที่ก็เตรียมใจไว้แล้วเพราะว่าเจอทุกปีเจอตลอดน้ำท่วมแต่พอเจอแล้วมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายคนเดือดร้อนแล้วก็อยู่ในภาวะที่จะต้องหาทุนทรัพย์ในการฟื้นฟูนะคะสำนักข่าววันนิวส์เราไม่ทอดทิ้งค่ะลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะส่งต่อความช่วยเหลือซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้ในการสมทบทุนจัดทำถุงยังชีพวันสร้างสุขกับโครงการวันสร้างสุขกลุ่ม The One Enterprise ร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นให้ด้านบนหน้าจอนี้นะคะหรือจะสแกน
ครับ
QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับยอดบริจาคล่าสุดณวันที่ 29 สิงหาคมนะคะทานน้ำใจหลั่งไหลเข้ามาจำนวน 5,913,628 บาท
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
อ่ะ